จากการตรวจสอบสถิติการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันอาทิตย์ย้อนหลัง 10 งวด พบข้อมูลดังนี้ จากสถิติดังกล่าว เลขที่ปรากฏบ่อยในรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ได้แก่ เลข 79 ออกซ้ำ 3 ครั้งเลข 15 18 62 94 98 ออกซ้ำ 2 ครั้งสำหรับรางวัลเลขท้าย 3 ตัว เลขที่ออกซ้ำ 2 ครั้ง ได้แก่ 008 297 498 780 โปรดใช้ข้อมูลสถิตินี้เป็นแนวทางในก